สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่น deck อะไรให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี ของผมเองให้ทุกคนดูกันนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้ เมื่อเช้านี้ผมได้เปิดแพ็คไปหนึ่งแพ็คแล้วมันมีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมา อันหนึ่งนะครับ ซึ่งแจ้งเตือนมันก็คือ นี่ยังไง มันแจ้งเตือนว่าผมเปิดแพ็คไปได้หนึ่งร้อยแพ็คแล้วนั่นเองครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าไอ้หนึ่งร้อยแพ็คที่ผมได้เปิดไปทั้งหมดเนี่ย ได้การ์ดอะไรบ้าง ได้ deck อะไรบ้างเนาะครับ ก็ขอเกริ่นตรงนี้มาก่อนนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะ ก็ยังไม่ได้เติมเงินเข้าไป ถึงจะให้ทุกคนจะเห็นว่าผมมีตัวพรีเมียมแพ็คแล้วก็ตาม แต่ว่าพรีเมียมตรงเนี้ยมันเป็นพรีเมียมฟรีที่ได้มาจาก การสมัครครั้งแรกเนาะสองอาทิตย์ ยังถือว่าเป็นสายฟรีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปดูการ์ดกันว่าผมหนึ่งร้อยแพ็คเนี้ยผมได้การ์ดอะไรมาบ้าง โอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของการ์ดที่ผมได้มาเนาะต้องบอกก่อนเลยว่าหนึ่งร้อยแพ็คเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมจะเปิดเป็นแพ็คมิวทูเนาะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแพ็คลิซาดอนแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแพ็คของพิคาชูนั่นเองนะครับก็ก็คือตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะหา deck มิวทูให้ได้ก็เลยทุ่มแพ็คทั้งหมดนะครับเปิดเป็น แพ็คมิวทูไปซะส่วนใหญ่ก็ แล้วก็ได้ deck มิวทูมาเล่นอย่างที่ใจหวังนั่นเองก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหนึ่งร้อยแพ็คเนี่ยผมได้การ์ดที่เป็นดาวทองอะการ์ดอะไรบ้างโอเคเริ่มที่ใบแรกนะครับ ใบแรกผมก็ได้เป็นมิวทูทองเนาะก็เป็นการ์ดแบบ ระดับมงกุฎทอง ก็เป็นใบเดียวใบแรกแล้วก็ใบเดียวของตอนนี้ก็หวังว่าในอนาคตก็จะได้ลิซาดอนมงกุฎทองกับปิกาชู อี เอ็กซ์ มงกุฎทองบ้างเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูใบต่อไปกันเลยใบต่อไปผมก็ได้ตัวปิกาชูสามดาวทองเนาะ ตัวนี้ก็ตัวนี้แบบเป็นการ์ดที่ผมชอบมากทุกคนดูเอฟเฟกต์นะ นี่ สามารถกดแล้วดู cutscene ได้ด้วยเป็นการ์ดที่แบบสวยมากการ์ดที่ดู cutscene ได้แบบนี้ตอนนี้จะมีทั้งหมดสี่ใบเนาะก็จะมีลิซาดอนปิกาชูมิวแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะ อ่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ดูสวยมาก ซึ่งการเนี้ยผมก็เพิ่งได้มา ตอนเนี้ยผมมี Pikachu อี เอ็กซ์ อะครบสองใบละ เดี๋ยวผมจะมาจัด deck Pikachu อี เอ็กซ์ ให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ Thunder อี เอ็กซ์ เนาะ ก็จะเป็น Pikachu อี เอ็กซ์ สาย budget ใช้โปเกมอนที่ไม่ อ่า ไม่ใช้ Thunder ทุกคนรอรับชมได้เลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเกงก้าสองทองครับ แล้วก็ฟิเซอร์สองทอง อ่า ซาคากิสองทอง ฟุชิกิดาเนะหนึ่งทอง ตัวนี้ได้มาสองใบเนี่ย แล้วก็พินเซอร์หนึ่งทอง ฮิโตคังเงะหนึ่งทอง กระดอสหนึ่งทอง ยาดงหนึ่งทอง อ่ากะละกะละหนึ่งทอง การนี้ก็ได้มาสองใบนะครับ แล้วก็เป็นโคแบทหนึ่งทอง อ่า มาตาโดกัสหนึ่งทองเนาะ แล้วก็เป็นพีจอสหนึ่งทอง ครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ ละ การ์ด อี เอ็กซ์ ก็มีไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใบ เก้า ตัวนะครับ อืม ก็เอาจริงๆก็ หนึ่งร้อย ซองได้เท่านี้ผมก็คิดว่าโอเคแล้วนะ สามารถเล่น deck ได้หลาย deck เลย เดี๋ยวผมจะเปิด อ่า deck ให้ดูแล้วกันว่า หนึ่งร้อย แพ็คของผมเนี่ยมันจัดเป็น deck ได้กี่ deck โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัว deck กัน โอเค แล้วนี่ก็คือหน้าตา deck ของผมเนาะ ก็จะมีทั้งหมด แปด deck ละ อ่า แปด deck ครับที่ผมจัดไว้ โอเค ก็ไปดู deck ที่หนึ่งกัน deck ที่หนึ่งก็จะเป็น deck กาลากาละ อี เอ็กซ์ เนาะ deck นี้ก็มาจากแพ็คมิวทูนั่นเองครับ นี่ใครที่เปิดหามิวทูผมคิดว่า อ่า จะต้องได้กาลากาละ อี เอ็กซ์ กันอย่างแน่นอนแหละ ก็สามารถจัด deck นี้ได้นะครับ เป็น deck ที่ อ่า ตัวที่หายากก็จะมีแค่กาลากาละ อี เอ็กซ์ ใครได้ก็ อ่า ใครมีก็สามารถจัดได้ เป็น deck ที่เก่งครับ แต่ว่าใช้ดวงนิดหน่อย ก็ใครอยากรู้ว่าเล่นยังไงก็ผมมีลงคลิปไว้นะครับ สามารถเข้าไปรับชมกันได้ deck ที่สองก็เป็น deck ฟิเซอร์ครับ เป็นฟิเซอร์แบบ Splash Trainer เนาะ deck นี้ก็มาจากแพ็คมิวทูเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีอยู่การ์ดเทรนเนอร์อยู่สองใบที่จะเป็นต้องไปหาที่แพ็คอื่นเนาะ ก็จะเป็นคาซึมิกับซาบิน่า คาซึมิเนี่ย คาซึมิเนี่ยจะต้องหาที่แพ็คปิกาชูนะครับ ส่วนซาบิน่าจะต้องหาที่แพ็คลิซาดอนนะครับ ก็สองใบเนี้ยผมใช้แต้ม craft มา ซึ่งตอนนั้นแบบอยากเล่นมากก็เลย อ่า craft ไปเลยละกัน อ่า แล้วทีเนี้ยพอภายหลังไปเปิดเอาไปเปิดแพ็คปิกาชูก็ได้คาซึมิมาเพียบเลย ก็แอบเสียดายเหมือนกันเนาะที่ใช้แต้มแลกไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แลกก่อนเล่นก่อนครับ โอเค ไปดู deck ที่สามกัน deck ที่สามของผมก็จะเป็น deck มิวทูนะครับ ก็นี่แหละ ตั้งใจเปิดแพ็คมิวทูเพื่อ deck นี้เลย ก็ได้มิวทูทองมาเล่นด้วยก็ ก็ถือว่าดีเลยแหละครับ อืม แต่จริงๆผมชอบอีก art หนึ่งเนาะ art art ที่เป็น art แบบนี้ art เนี้ยสวยมาก อืม แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ โอเค ต่อไปก็ deck ที่สี่ครับ เป็น deck โคกะ deck โคกะก็มาจากแพ็คมิวมิวทูเหมือนกันนะ จะเป็น อ่า มาตาโดกัส อาร์บอก แล้วก็ตัว เอ่อ เมซึเบอร์ตอนนะครับ โอเค อันนี้ก็หาได้จากแพ็คมิวทู deck ที่ห้าเป็น deck ลาปาสครับ ตัวนี้จะเป็น deck ลาปาสที่เป็นเล่นกับตัว สิบแปด เทรนเนอร์ ลาปาสเนี่ยผมหาได้จากกิจกรรมลาปาส แต่ว่าวันที่อัดคลิปเนี้ยกิจกรรมลาปาสมันหมดไปละ ซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตตัวลาปาสนี่จะอยู่ในแพ็คไหนให้เปิดหรือเปล่านะครับ ก็ใครมาเล่นทีหลังก็อาจจะยังหาลาปาสไม่ได้เนาะ ก็ให้ไปหาฟีเซอร์เล่นแทนละกันนะครับ ความสามารถก็ใกล้เคียงกัน โอเค ดู deck ถัดไปกัน deck ถัดไปก็จะเป็น deck เกงก้านะครับ เกงก้า deck นี้ก็ หาจากแพ็คมิวทูเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า deck ส่วนใหญ่ของผมก็จะหามาจาก deck แพ็คมิวทูทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าทุ่มงบไปกับแพ็คมิวทูเยอะ นี่มิวทูเหมือนกัน แพ็คที่เจ็ดครับ ก็จะเป็นแพ็ค deck deck ฟูดิน ซึ่ง deck ฟูดินเนี่ยผมได้มาจากแพ็คลิซาดอนเนาะ เปิดลิฟูดินได้หนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งอ่ะก็คือหาได้จาก Wonder Pick ครับผมก็ถือว่าดวงดีเหมือนกันนะ ก็ได้ฟูดินมาสองตัวเลย ก็สามารถทำ deck ฟูดินได้ละ แล้วก็บวกกับผมมี มาตาโดกัสอยู่แล้วก็เลยมาใช้คู่กันเนาะ ก็เดี๋ยว deck ฟูดินก็จะมีรีวิวลงในช่องเนาะ ใครสนใจก็กดไลค์กดติดตามรอไว้ได้เลย สุดท้ายครับ deck ที่แปดก็จะเป็น deck Pikachu อี เอ็กซ์ ครับ ก็ Pikachu อี เอ็กซ์ เนี่ยก็เพิ่งได้มาสองใบ แต่ว่ายังไม่มี Thunder อี เอ็กซ์ เลยก็จะเป็น deck แบบสายประหยัดหน่อยครับ ก็จะมีพวกเอ่อมารุไม้แล้วก็ตัวมามาลายเนาะ เอ่อเอเลคิดแล้วก็ตัว พิคุชินเนาะ โอเคนี่เป็น deck สายประหยัดเนาะ เดี๋ยวก็พิกาชูก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงช่องอีกทีหนึ่งเนาะครับ ใครสนใจก็กดติดตามเราไว้ครับผม นี่ก็คือ deck ทั้งหมดที่ผมจัดได้ตอนนี้เนาะจากหนึ่งร้อยแพ็คถือว่า หนึ่งร้อยแพ็คเนี่ยได้มาหลาย deck เหมือนกันนะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วคิดว่าเอ่อเกมนี้เราต้องเติมหรือเปล่าถึงจะได้ deck ดีๆมาเล่นเนี่ย ก็โดยดีผมเป็นตัวอย่างเนาะก็ไม่ได้เติมเลยได้ deck มาเล่นตั้ง แปด deck เนาะ อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละ ไอ ดี เหมือนกันนะครับ ก็บางคนก็อาจจะได้ การ์ดน้อยกว่าผม deck น้อยกว่าผม หรือบางคนก็อาจจะได้ทำ deck ได้มากกว่าผมนะครับ ก็นี่ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ ผมการันตีได้เลยว่าสายฟรีเล่นได้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมี deck ที่เก้าที่ผมจัดเตรียมไว้แต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะ จะเป็น deck ไคริว deck ไคริวนี่ก็มาจากแพ็คมิวทูเนาะ แต่ผมไคริวตัวเนี้ยผมได้มาจาก Wonder Pick ยังเปิดไคริวไม่ได้เลยสักใบเนาะ อืม มาจาก Wonder Pick ก็ตอนนี้ deck เนี้ยจะขาดไคริวอีกหนึ่งตัวก็จะทำ deck ไคริวได้ละ แต่ว่าตอนเนี้ยตัวฟอสมอสอ่ะ อ่า คิดว่า meta ตอนนี้อาจจะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ไคริวตอนเนี้ยเขาจะเล่นกับตัวมาตาโดกัสซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ไคริวมาเมื่อไหร่ อีก อีกตัวมาเมื่อไหร่ครับ ก็จะ ทำคลิป deck ไคริวให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ โอเค นี่ก็เป็น อ่า deck ทั้งหมดที่ผมมีนะหลังจากเปิดไปครบ หนึ่งร้อย แพ็คครับผม ก็ ในอนาคตถ้าเกิดว่า achievement ตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบ แพ็คเนี่ย มันเด้งขึ้นมาอีกแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูอีกว่าถ้าครบ สองร้อยห้าสิบ แพ็คแล้วเนี่ยผมจะได้ ผมจะมี deck อะไรให้เล่นบ้างเนาะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่า มีแพ็คเด้งมาให้เปิดหนึ่งแพ็ค เดี๋ยวมาดูกันว่าแพ็คที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ยจะได้ การ์ด อี เอ็กซ์ มาหรือเปล่า ตอนนี้ผมจะเปิดไปที่แพ็ค ลิซาดอนเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังหาตัว Starmie อี เอ็กซ์ มา combo คู่กับทีมอยู่ โอเค เราจะได้ God Pack หรือเปล่านะ เพราะว่า หนึ่งร้อย แพ็คเนี่ยผมยังไม่ได้ God Pack เลยสักใบเนาะ เอ้ย ยังไม่ได้ God Pack เลย ก็ถ้าเกิดว่าได้ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขึ้นมานี่จะดีมากเลยนะ โอเคครับ ทุกคนไปดูกัน Open เลย คือตอนนี้ใน community ครับ เมื่อผมเคยบอกไปว่าเขาจะหา ตัวแพ็คที่มันงอเนาะ อันนี้มันตรง ไอ้แพ็คที่มันงอก็คือจะอยู่ข้างบน แต่ว่า มันก็มีข้อมูลออกมาบอกว่า ตัวเนี้ยการ์ดมันออกตั้งแต่คุณกด Open แล้ว ที่คุณที่ให้เลือกเนี้ยมันก็แค่หลอกให้เราเลือกเฉยๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพ็คที่หนึ่งร้อยหนึ่งของผมจะได้เป็นตัวอะไร เปิดอย่างรวดเร็ว อืม เดี๋ยวขอดูขอบหน่อยสิ โอเค ไม่มีขอบลุงเลยเนาะ ไอตัวนี้ผมเห็นคนเขาลง deck สองตัวนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าได้ครบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมี deck อันนี้เพิ่มอย่างแน่นอน โอเคครับ ดูใบที่สองกัน โอเค ตัวนี้มีแล้ว อุ้ย ตัวนี้ผมกำลังอยากได้อยู่เลย เพราะว่า อยากจะเล่น deck ไฟเหมือนกัน ยังไม่มี deck ที่เป็นธาตุไฟเลย ได้ใบนี้มาก็ถือว่าโอเคครับ โอ้เมลตันนะครับ ก็ตัวนี้มีแล้ว โอเค ตัวนี้ก็มีแล้วโอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของแพ็คที่หนึ่งร้อยหนึ่งของผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็รอรับชมคลิปถัดไปของผมได้เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน